ชาวราศีเมษนะฮะกับเรื่องของการเงินนะครับหลังดาวพฤหัสย้ายนะครับในช่วงแต่วันที่ 29 มีนานะฮะจนถึงวันที่ 28 กันยานะครับ6 เดือนเต็มๆนะครับใครที่อยู่ในราศีนี้การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าเราพูดถึงเรื่องของงานนะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะครับไปในคลิปก่อนแล้วลองเสิร์ชหาดูได้นะฮะเรื่องเงินในช่วงนี้เป็นเงินที่ค่อนข้างจะคล่องตัวขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะมีเงินพิเศษเพิ่มเข้ามา แสดงว่าหนึ่งนะครับมันไม่ได้อยู่เฉยๆแน่การที่จะมีเงินเข้าถ้าไม่ใช่แบบรวยหรือว่ามี เงินแบบไหลทั่วไปนะครับเข้ามามีคนมอบให้มีคนเขาเรียกว่าพิศวาสหรือถูกจริตอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะต้องเหนื่อยขึ้นเยอะเลยนะฮะการที่เงินจะเข้าในชาวราศีเมษส่วนใหญ่ มันจะเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงนะครับบางราศีอาจจะมีเรื่องของความเฮงนะฮะในการทำธุรกิจทำงานหรือว่าบางทีอาจจะมีคนมอบให้หรือว่ามีเงินจากมรดกนะฮะไหลเข้ามาแต่ว่าคนราศีเมษนะครับแน่นอนว่าธาตุไฟแล้วก็เป็นราศีที่ดาวประจำตัวคือดาวอังคารคือเทพแห่งสงครามนะฮะสงครามมันไม่ได้ให้ อะไรมาง่ายๆหรือว่ามันจะต้องเหนื่อยหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่คุ้มค่าในเรื่องของเงินทองเนาะแล้วก็เป็นความเหนื่อยที่มีดวงที่จะมีโชคฟลุกได้ด้วยนะครับมันได้ทั้งเรื่องของเงินนะครับที่มาจากการทำงานเงินที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเงินที่มาจากเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมแล้วก็เงินที่มาจากจะเรียกว่าคนพิศวาสอะไรก็ได้นะครับมุมดาวนะครับในช่วงจากนี้ไปโอกาสและจังหวะที่จะได้1นะครับจ็อบพิเศษงานพิเศษเพิ่มเข้ามา2มีโอกาสที่จะได้เงินจาก เรียกว่าการลงทุนนะครับบางคนอาจจะลงทุนในเรื่องต่างๆนะครับธุรกิจธุรกรรมนะครับเรื่องหุ้นเรื่องของการลงทุนแบบ บางคนลงเรื่องของเหรียญคริปโตบางคนลงเรื่องของ การ ฝากให้คนไปลงทุนอะไรเงี้ยนะฮะผมกำลังนึกถึงหลากหลายอย่างหรือหลายช่องทางในการทำเงินของชาวราศีเมษนะครับซึ่งเหล่านี้มันจะวิ่งเข้ามานะฮะแสดงว่าจากนี้ไปนะครับมุมดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเข้ามามากขึ้นแต่ว่ารายจ่ายนะครับอันนี้น่าสนใจเนื่องจากว่ารายจ่ายของชาวราศีเมษส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของครอบครัวนะฮะเป็นเรื่องของคน หรือว่าสังคมหรือว่าคนรอบตัวนะครับมันจะไหลออกไปในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะเผลอๆเกินครึ่ง ที่ชาวราศีเมษนะไม่ได้ใช้เองนะครับให้ครอบครัวนะครับบางทีอาจจะให้กับบุปการีนะฮะ เรื่องของบ้านเรื่องของรถนะครับเรื่องของญาติพี่น้องคนรอบตัวหรือว่างาน งานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับมันจะเพิ่มมากขึ้นหรือการเดินทางเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในการทำบุญสร้างกุศลนะครับมันจะไหลออกไปในส่วนต่างๆนี่ยังไม่รวมกับการที่ต้องช่วยเหลือใครบางคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือนะฮะมันก็ยังมีส่วนบางส่วนที่ต้องจ่ายไปกับส่วนนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในราศีนี้ต้องหาวิธีที่จะเก็บเงินในรูปแบบต่างๆนะครับบางคนอาจจะเก็บในรูปแบบของ ฝาก คนที่เราไว้ใจนะครับเอาไว้ให้ถอนยากๆหน่อยนะ2บางคนอาจจะลงในเรื่องการผ่อนนะบางคนซื้อบ้านหรือซื้อรถหรือว่าผ่อนมีค่าเช่าค่าผ่อนอะไรส่วนตัวที่เป็นทรัพย์สินนะครับอยู่แล้วแล้วก็บางคนอาจจะมีการซื้อทองบางคนอาจจะเป็นการลงทุน เรียกว่าถ้าเก็บเงินสดเอาไว้มันอยู่ได้ไม่นานนะฮะมันจะมีเหตุให้เดี๋ยวต้องถอนเดี๋ยวต้องใช้จ่ายนะครับนี่ยังไม่รวมอีกอย่างนะฮะเรื่องของมุมดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาแสดงว่าบางคนอาจจะช็อปออนไลน์นะครับหนักขึ้นกว่าเดิมถ้าปีก่อนๆนู้นนะครับและเทียบกับปีนี้ว่าเผลอปีนี้อาจจะหนักกว่าช่วงปีก่อนๆนู้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฉะนั้นในส่วนของเงินทองนะครับมันจะหมดไปกับ สิ่งรอบตัวมากกว่าปกตินะฉะนั้นแต่ว่าข้อดีคือเงินเข้ามากกว่าปกตินะครับแสดงว่าถ้าใครที่รู้วิธีเก็บเงินที่มันตรงกับดวงชะตาหรือว่าตรงกับจริตของเรานะครับเพราะว่าแต่ละคนเก็บในรูปแบบต่างๆที่ถอนยากหรือว่าสะสมเอาไว้ให้ได้นานที่สุดเนี่ยแต่ละคนก็แตกต่างกันนะครับบางคนอย่างที่บอกครับว่ามีหลายช่องทางในการที่จะสะสมหรือเก็บเงินนะครับข้อดีของชาวราศีเมษนะครับเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ขยันหาเงินบางคนอาจจะ เรียกว่า บางคนหนักเอาเบาสู้เนาะแต่ผมว่าชาวราศีเมษค่อนข้างจะอึดแล้วก็อดทนในการทำงานในการที่ขยันหรือว่าในการที่จะขลุกกับอะไรบางอย่างที่มันจำเป็นนะครับที่จะต้องหารายได้เลี้ยงชีพหารายได้พิเศษหรือหารายได้ที่จะช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวนะครับโดยรวมแล้วค่อนข้างจะเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับมุมดาวอีกประการหนึ่งนะฮะดาวพฤหัสที่มันโยกย้ายนะครับในที่นี้มันย้ายประมาณ6เดือนถูกไหมฮะมันจะอยู่ในราศี กุมนะครับย้ายมาราศีกุมนะแล้วมันอยู่ในบ้านของราหูนะครับฉะนั้นมันจะมีสิ่งเร้าให้เราต้องใช้ต้องจ่ายแล้วก็มีความรู้สึกแบบอยากซื้อในสิ่งที่เราต้องการนะครับถามว่าซื้อได้ไหมยังไงก็ซื้อเชื่อสิว่าดูแล้วในช่วง6เดือนจากนี้ไปเงินหลายส่วนอาจจะได้มาแล้วก็ได้ซื้อได้หาได้ เรียกว่าใช้กับในสิ่งที่เราต้องการมานานนะฮะก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็ทำได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยรวมนะครับชาวราศีเมษโอกาสและจังหวะเริ่มฟื้นตัวก็อยากให้หาวิธีเก็บเงินเพิ่มมากขึ้นหาวิธีหาเงินเพิ่มมากขึ้นหาวิธีอาจจะทำงานหรือว่าหาจ็อบพิเศษเพิ่มมากขึ้นหาวิธีที่จะ หารายได้พิเศษนะครับจากทางต่างๆแล้วมีโอกาสได้ช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่ามีโอกาสในหรือจังหวะนะฮะในการที่จะ ทำบุญสร้างกุศลนะครับเพิ่มมากขึ้นนะฮะฉะนั้นคนราศีเมษนะครับบทสรุปเลยนะฮะเงินดีขึ้นฟื้นตัวนะครับรายจ่ายเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเผื่ออาจจะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ข้าวของบางอย่าง ในบ้านนะครับหรือในห้องนะครับของเราหรือว่าที่พักของเรานะครับเพราะว่ามันจะมีหลายส่วนหลายฝ่ายหรือหลายอย่างที่มันอาจจะพังหรือว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องอะไรต่างๆในบ้านนะครับมันเสียหายหรือมันจะไปต้องซื้อใหม่หรือหมดสภาพนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าส่วนหนึ่งมันมีรายจ่ายที่เราปุบปับฉับพลันนะครับในการซื้อเรื่องเหล่านี้เข้ามาเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องเก็บเงินบางส่วนไว้ด้วยบางคนมีดูของการเตรียมตัวในการซื้อบ้านสร้างบ้านซื้อที่ดินนะครับยกตัวอย่างนะหรือว่าอาจจะอยากเปลี่ยนรถนะฮะ มือ2ก็ได้มือ3อะไรก็ได้ที่สภาพดีๆอะไรเงี้ยนะฮะมันมีดวงเรื่องราวเหล่านี้แสดงว่าความมั่นคงจะเริ่มมากขึ้น รายจ่ายแล้วก็เรื่องของรายรับมันจะ balance เพิ่มมากขึ้นมันจะดีกว่าช่วงก่อนๆที่ผ่านมาแล้วก็เหนื่อยมากขึ้นแน่นอนครับราศีเมษไม่ได้อะไรมาง่ายๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเหนื่อยก็เหนื่อยไปเนาะแล้วก็อย่าไปซีเรียสความเหนื่อยนะครับซีเรียสอย่างเดียวว่ามันใกล้ถึงเป้าหมายของเราบ้างแล้วหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นในความเหนื่อยความลำบากความยากความเครียดความวิตกกังวลตัดทิ้งฮะพยายามอย่า ไปนึกนะครับแล้วก็อย่าไปให้ความสำคัญกับส่วนนี้มากให้ความสำคัญกับเป้าหมายแล้วก็วิธีที่จะเข้าใกล้เป้าหมายแล้วก็ เรื่องของการรักษานะครับสิ่งดีๆรอบตัวไว้ด้วยนะฮะพยายามอย่าสร้างหนี้สินเพิ่มเติมนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าจริงๆมีดวงของการกู้ยืมแล้วก็มีดวงของการ ใช้เงินนะครับไปกับ เรื่องของคนช่วยเหลือคนบางคนหรือใครบางคนที่ไม่ได้รู้ถึง ง่ายๆคือไม่ได้สำนึกบุญคุณอะไรกับเราเลยนะฮะฉะนั้นเลือกคนที่จะช่วยด้วยนะจะเรียกว่า มุมมองนะครับความฉลาดในการใช้เงินคือเลือกที่จะใช้เงินกับคนหรือสถานที่หรือสิ่งที่ควรใช้นะครับแล้วก็เลือกที่จะงดนะครับในการที่จะใช้กับสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์หรือว่าไม่มีคุณค่าได้กลับคืนมานะครับเพราะนี่คือเรื่องราวนะของชาวราศีเมษดวงดีขึ้นเหนื่อยเยอะอย่าไปซีเรียสครับแล้วก็ถือว่าดวงเฮงก็เผื่อมีโชคมีลาภมีอะไรฟลุกๆเข้ามาในช่วงจากนี้ไปด้วยใครที่ไม่เคยถูกลอตเตอรี่หรือไม่เคยถูกหวยหรือไม่เคยได้เงินอะไรบางส่วนเข้ามานะครับเตรียมตัวมีโอกาสที่จะได้เงินที่เราไม่เคยคิดไม่เคยคาดฝังหรือว่าไม่เคยคาดหวังนะครับเข้ามาอย่างแน่นอนนะฮะโอเคฮะวันนี้คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ